ครับก็ก็เลยนะครับ ผมขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ วันนี้นะครับมา ร่วมฟังแถลงข่าวอาการของน้องสาวผมนะครับก็คือน้องวิรดาครับที่กำลังป่วยอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้ว เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอยากจะแบบให้ให้ให้ ไม่ได้บอกกับสื่อทุกๆสื่อครับ แต่ว่าด้วยความที่ หลายๆท่านก็อาจอยากรู้ว่าว่าตอนนี้อาการของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับก็เลยก็เลยมีโอกาสได้ปรึกษานะครับ ทางพี่เอ็นี่บอกว่าเดี๋ยวบอกกับสื่อให้ละกันอย่างเงี้ยจะได้จะได้พูดทีเดียวเลยนะครับผมวันนี้ก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรตินะครับกับครอบครัวของเรานะครับ เอ่อ เริ่มเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับว่า คือน้องน้องสาวผมเนี่ยน้องวิรดาเนี่ยก็มีเอ่อ ตอนนี้คือ ติดเชื้อไข้เลือดออก ชนิดรุนแรง คือน่าเท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมรู้คือน้องเนี่ย ไปทำงานด้วยกันเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไปแสดงลิเกก็จะมีไปที่ทั้งอัมพวาที่ชัยนาทนะครับทั้งสองที่ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็พอทราบว่า น้องสาว เริ่มมีอาการเป็นไข้ ก่อนหน้านั้นก็คือจะมีการปวดท้องนิดหน่อยปวดท้องเขารู้สึกว่าเขาเนี่ย เอ่อเป็นคันเบารู้สึกว่าเขา เป็นมดลูกหรือเปล่าเขาก็เขาก็เอ่อ คิดไปเองแล้วว่าว่าเป็นลักษณะแบบนั้น ว่าติดเชื้อหรือเปล่า ก็ก็มาถามหายาที่ที่ผมอะไรเงี้ยบอกไม่มีหรอกยาก็ไปหาหมอเธออะไรเงี้ยวันนั้น เมื่อเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบสามวันนั้นนะครับที่เจอกัน เอ่อแล้วก็หลังจากนั้น ก็ก็แยกย้าย แยกย้ายไปทำงานวันที่ยี่สิบสี่ก็แยกย้ายกันเขาก็กลับไปอยู่ที่พอดีไปอยู่ที่ราชบุรี และช่วงนั้นเนี่ยเขารู้สึกเริ่ม เริ่มปวดท้องเริ่มเริ่มมีไข้ เริ่มมีไข้ไข้สูงอะไรเงี้ยครับเขาก็เลย เอ่อ ซื้อยามารับประทานเองซื้อยาลดไข้พอซื้อยาลดไข้ได้กินยาลดไข้ไปก็ รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นก็ทำธุระส่วนตัวต่อไปที่โน่นไปที่นี่อะไรเงี้ย จนวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเริ่มเริ่มไม่ค่อยไหว รู้สึกเริ่มหัวทิ่ม เหมือนแบบ ไข้มีไข้ด้วยแล้วก็ปวดท้องมีปวดเนื้อปวดตัว วันนั้นเขาก็เลย ก็เลยไปหาหมอ หาหมอคลินิกครับหาหมอคลินิกแล้วก็ ก็ฉีดยามาสองเข็มก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่ายาชนิดไหนนะครับ ฉีดยามาสองเข็มก็เดินไม่ไหวเลยเดินไม่ไหวต้องประคองกันขึ้นรถอะไรเงี้ย ก็ได้แต่บอกว่าเขา เอ่อ หัวใจเต้นเต้นแบบเต้นช้า ความดันตก ไปไปฉีดยา หลังจากวันนั้นก็ไข้ไข้สมทั้งวันวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไข้สมทั้งวัน หลังจากนั้นก็ มีโอกาสที่จะต้องเราจะต้องเดินทางไปไปทำงานช่วงงานลิเกผมจะมีวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งซึ่งต้องเดินทางไป ไปหลายที่ไปไปเพชรบูรณ์กลับมาระยองกลับไปเพชรบูรณ์ก็เลยนัดนัดแนะกันว่า เดี๋ยว นั่งรถไปด้วยกัน น้องก็ นั่งรถมามาถึงที่บ้านที่มามารวมกันที่บ้าน ครับมารวมกันที่บ้านเขาก็ดูก็ดูปกติตอนแรกนะครับเดินเข้ามาในบ้านก็ดูปกติ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกหนาว คือห่มผ้าคลุมหัวทั้งทั้งตัวเลยคลุมแบบ มันนอนอยู่ข้างแล้วก็แบบเป็นไรเนี่ยทำไมหนาวขนาดนี้ หนาวหนาวมากหนาวมากก็ไล่ให้ขึ้นไปนอนบนห้อง หลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้คุยอะไรกันก็ จนจนประมาณตีสามคนดูแลเขา เขาบอกว่าพาวิไปที่โรงพยาบาลแล้วเพราะว่าอาการปวดท้อง ปวดท้องแล้วก็มีไข้ปวดท้อง ก็ไปถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแหละแล้วก็ ช่วงตีสามมาก็ มารู้อีกทีคือตอนเช้าผมโทรศัพท์วิดีโอคอลไปตอนเช้าเห็นน้องกำลังแบบสั่นมากคือเขาบอกใช้ผ้าห่มสี่ห้าผืนก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ย ก็ทางโรงพยาบาลก็มีการเช็ดตัวมีการดูแลกันเบื้องต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ สักสักช่วงประมาณเที่ยงผมก็เลยแวะเข้าไปไปเยี่ยมว่าแอดมิดแล้วก็คือวันนั้นคงไม่ได้ไปทำงานแล้วล่ะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง เข้าไปก็เห็นน้อง หลับ นอนหลับเอาผ้าปิดตาไว้ก็นอนนิ่งๆหลับรู้สึกว่าเขาจะทางทางโรงพยาบาลจะจะช่วยแบบ เป่าลมร้อนให้ให้หายหนาวอะไรเงี้ยครับ เขาก็หลับไปผมก็อยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่า ไม่ได้ปลุกเพราะว่าคิดว่าน้องคงจะเพลียหลับ เราก็เลยก็เลยลาน้องบอกเดี๋ยวพี่ไปทำงานละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะกลับมามามาเยี่ยม ในระหว่างที่เดินทางไปได้สักประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ทางพี่เลี้ยงเขาก็โทรมาบอกว่า กุ้งน้องเป็นอะไรไม่รู้ คือมัน เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ตื่น ปลุกเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกตัว และตามันลอย และช่วงนั้นมันจะมีอาการแบบ เหมือนสำลักเหมือนเหมือนเหมือนชักแบบ กึกกึกกึกแล้วมีน้ำลายไหลออกมาอะไรเงี้ยครับ และตอนนั้น หน่วยพยาบาลหน่วยแพทย์ก็ก็เข้าไปแบบ รุมดูกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกรู้สึกใจไม่ดีละรู้สึกใจไม่ดีว่า เพราะเพราะ ช่วงที่ที่เข้าไปช่วงตีสามเนี่ยเขาก็เจาะเลือดก่อนเลย สงสัย ว่าจะเป็นไข้เลือดออก อ่าสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกพอตอนเช้าผลก็ออกมาว่าเป็นไข้เลือดออกจริงๆเกล็ดเลือดก็ ตอนนั้นคือยังแสนกว่าอยู่ยังแสนสี่อยู่อะไรครับตอนนั้น พอหลังจากที่ที่น้อง ช็อกแล้วก็ ช็อกหมดสติหมดสติเลย ในระหว่างนั้นก็ก็ทางทางแพทย์ก็โทรมาโทรมาคุยกับผมว่า อาจจะต้อง ใช้วิธีใช้ ท่อช่วยหายใจนะ เพราะว่าน้องมีอาการอาการช็อกไปอะไรต้องต้องใช้ต้องสอดท่อ ก็ก็ตามนั้นครับคืออันไหนที่ที่ทำแล้ว แล้วน้องเราปลอดภัยเราก็ขอให้ทำเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ สอดท่อ ช่วยหายใจซึ่งตอนนั้นความดัน เท่าที่ทราบก็คืออยู่ที่หกสิบ สามสิบ ความดันความดันอยู่หกสิบ สามสิบคือต่ำมาก ก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ยากระตุ้นความดันก็ให้ทีแรกให้ทางแขนทางแขนไม่ไหวไม่น่าจะไหวแน่ก็เลย ก็เลยให้ทางเส้นเลือดเส้นเลือดดำเส้นเลือดเส้นเลือดใหญ่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือให้ให้สารละลายผ่านทางนั้นให้ ให้กระตุ้นให้หัวใจดีขึ้น ซึ่งก็ ก็ยัง ยังไม่ไม่ถึงกับดีขึ้นสักทีเดียวนะครับ ความดันหัวใจยังยังไม่ค่อยดีหลังจากนั้นผมก็เสร็จงานจากที่โนกตีกลับมาที่ที่โรงพยาบาลเลยคราวนี้ก็ ก็มาดูว่าน้องก็ยังไม่ไม่รู้สึกตัวแหละก็ยังนอนนิ่ง ตั้งแต่ตอนนั้นก็เลย ก็เลยปรึกษากันว่าอยากย้ายโรงพยาบาล ย้ายโรงพยาบาลเผื่อว่าเครื่องมืออะไรมันอาจจะมัน มันบางอย่างอาจจะจะจะช่วยได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่ง ก็ได้ปรึกษากับทางทางแพทย์เขาก็อนุญาตบอกต้องต้องย้ายก็น่าจะย้ายได้ แต่ว่าติดตรงปัญหาที่ว่า หัวใจมันยังไม่ดี มีภาวะเสี่ยงในการที่จะเคลื่อนย้าย วันนั้นก็รอรอกันทั้งวันว่าจะเคลื่อนย้ายได้หรือเปล่าเพราะว่า เพราะว่าทางแพทย์เขาก็ติดต่อกับทางโรงพยาบาล ว่า ต้องการประมาณไหนที่แบบถึงจะย้ายได้ จนสุดท้ายแล้วย้ายได้ ย้ายได้ในในช่วงบ่าย บ่ายของวันวันที่สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดก็ย้ายมาที่โรงพยาบาล บำรุงราษฎร์ท่านก็แบบว่าคุณหมอก็รีบมามาดูแลกันมา consult ทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า ตอนนี้หัวใจ เต้นไม่ดี หัวใจเต้นอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทำการบอลลูนหัวใจ เพื่อให้ช่วยให้หัวใจไม่ทำงานหนักเกิน แล้วก็มีการ ซี ที สแกนดู ดูเรื่องสมอง ก็รู้สึกว่ามันมีอาการแบบสมองบวมด้วยเหมือนกันด้วย ก็ ก็เลยเข้าไป เข้าไปไปไปทำบอลลูนหัวใจอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย ผมก็ไปงานต่อแล้วก็แล้วก็อีกวันหนึ่งก็กลับมา พอกลับมาอีกวันหนึ่ง ด้วยเครื่อง ก็ยังสามารถช่วยได้ช่วยช่วยให้ให้หัวใจก็เต้นค่อยๆกลับมาดีขึ้น ดีขึ้น แต่ว่าด้วยยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็เชื้อเชื้อโรค ก็คิดว่าน่าจะเป็นเชื้อเดงกี เดงกีก็คือเขาบอกมีสี่สายพันธุ์ น้องน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่หนึ่งสายพันธุ์แรก ที่ ที่เด็กๆเป็นก็จะไม่ไม่ไม่หนักหนาอะไรแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะจะหนักมากที่ระบาด มากในเมืองไทย แต่ว่าบังเอิญว่า น้องเนี่ย อาจจะอาจจะมาหาหมอด้วยด้วยกินยายังมาหาหมอช้าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้โรคนี้หนักอาจจะประกอบกับการที่ติดเชื้ออย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลย ทำให้หนักมาก หนักมากถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าคุณหมอว่าน่าจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งที่คนที่เป็นหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เลย วันนั้นก็เลยได้ได้คุยกับอาจารย์หมอซึ่งอาจารย์หมอก็เขาก็ระดม ทุกอย่างว่าจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็มีการทำทำ พลาสมาเหมือนกับมีการ มีการแยก แยกน้ำเหลืองคือเหมือนเหมือนฟอกน้ำเหลืองอ่ะเอาเชื้อโรคทิ้งอะไรเงี้ย เพื่อให้ให้ฟอกให้เลือดดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ทำอยู่สองครั้ง ทำอยู่สองครั้งก็ก็ยังไม่ฟื้น ซึ่ง คุณหมอก็ก็ได้ ได้ดูม่านตาครับว่า มันยังไม่ตอบสนอง ไม่ตอบสนอง ก็รักษากันตาม สิ่งที่ควรจะทำ คุณหมอว่าทำในสิ่งที่เราควรจะทำทุกอย่างณเวลานี้ตอนนี้ก็ ผลผลของ ความดันเลือดที่ว่าใช้เครื่องใช้เครื่อง บอลลูนเขาก็พยายามแบบ balance ให้ให้อยากจะเอาเครื่องบอลลูนนี้ออกเพื่อที่ทำการ เอ็ม อาร์ ไอ ให้ได้เพราะเครื่องมันขวางเตียงอยู่ ก็ ทั้ง เพิ่มยาความดันลดเครื่องบอลลูนจนสามารถถอดบอลลูนออกได้ เอาเอาเครื่องบอลลูนออกแล้วก็ยังหัวใจก็ยังเต้นอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าตอนนั้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เข้าทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ ผล เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไม่ไม่ค่อยดีไม่ดีเพราะว่า รู้สึกว่าสมองมัน มัน มันน่าจะขาดเลือดอยู่สมองขาดเลือดเลือดมันส่งไปไม่ถึง
ตอนนี้แนวทางการรักษา คือยังไงต่อ ที่ได้คุยกับคุณหมอ
แนวทางตอนนี้คือ ระบบหัวใจดีขึ้นตอนนี้ ไม่ได้ใช้เครื่องแล้วก็ใช้ยาน้อยมากก็เต้นมาประมาณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกว่าคนปกติก็ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรประมาณนี้น้องน้องมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบ ไตปอดตับอะไรเงี้ยยังยังอยู่ในขั้นดีอาจจะมีติดเชื้อบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ที่หนักๆคือที่สมอง ที่สมองซึ่งยังยังไม่ ยังยังไม่รู้สึกตัวครับหมอก็พยายามทำทุกอย่างตอนนี้ก็ เอ่อขออนุญาต <laughs> ทางโรงพยาบาล เขาเขาก็ คือ ข้อมูลจากโรงพยาบาลนะครับบอกว่า คนไข้มาโรงพยาบาลด้วยอาการไม่รู้สึกตัวเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ขณะนี้คนไข้ยังคงไม่รู้สึกตัวและยังใส่ท่อช่วยหายใจ โดยรวมอาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตและมีภาวะแทรกซ้อน ซึ่งทีมแพทย์ ต้องคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดและอัปเดตสถานการณ์ให้ญาติผู้ป่วยทราบกันวันต่อวัน
ก็คือ การทำงานของสมองตอนนี้คือมัน กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อ การทำงานของสมองตอนนี้มันมันยังไม่ดียังไม่ดีก็คือ ตั้งแต่วันแรก ที่นอนมาสิบกว่าวันเนี่ยจนถึงวันเนี้ย ก็ยังไม่มีการ ยังมีการตอบสนอง ยังไม่มีการตอบสนองครับ
ก่อนหน้านี้ ไป ตอนต่างๆให้เดือนมาด้วย
ก็ ก็ ทำทุกอย่างค่ะก็ อะไรที่ช่วยได้นะคะแล้วก็พาคุณแม่ที่แม่ชีเนี่ยไปทำบุญใครที่บอกว่าสายมูเนาะเราก็ต้องสายนี้เราก็ ไปไปช่วยทุกทุกเกือบทุกที่นะ แต่บางทีเราไม่ได้ลงโซเชียลเราทำหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนจะดีขึ้นเหมือนบางทีก็มีแบบ อะไรให้เราเห็นว่าดีขึ้นแต่ก็ยังยังเหมือนที่คุณกุ้งพูดอะไรอย่างเงี้ยยังทรงตัวอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็ทำทำเยอะ
ขออนุญาตถามเรื่องกำลังใจ เรามีความ การน้องตรงนี้คือต้องมาต้องคือวันต่อวัน แต่ว่าทางครอบครัวก็ยังมีกำลังใจในเรื่อง อะไรต่างๆ
ก็มัน มันจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาช่วงที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้ ห่วงว่าจะทำบอลลูนได้ไหม คือพอหมอบอกว่าดูจากเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดมันอยู่แค่สองหมื่นตอนนั้นที่จะทำบอลลูน จะทำได้ไหมเราก็ลุ้นในระหว่างนั้นเราเราก็ต้องไปทำงาน พอสามารถทำบอลลูนได้ เอ่อไม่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 เกิดอะไรขึ้นในระหว่างการทำดีใจขึ้นมาแล้วดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว แต่พอมาอีกวันหนึ่ง มีตัวอื่นเข้ามาอีกทำให้เราแบบ
ใช่
ใจฝ่อลงไปอีกอะไรเงี้ยมันก็อยู่ระดับเนี้ยตลอดตลอดเวลาแต่ถามว่า
ใช่
เอ่อ เราไม่หมดกำลังใจ
ใช่ค่ะ
คือคือ เอ่อต้องบอกว่าเราก็ทำทุกทุกวิถีทางที่ที่ควรจะทำไม่ว่าจะ ทางการแพทย์เราก็ให้ให้คุณหมอดูแลเต็มที่ซึ่งซึ่งต้องต้องต้องขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ดูแลกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถจริงๆครับ ส่วนพวกเราเองที่ที่พอจะทำได้ก็คือ บุญ
ใช่
ทำบุญบ้างแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเราเราก็มีพวกแฟนๆที่รู้จักที่เขารักน้องวิเขาก็จะแบบส่งบุญมานะทำบุญ
อืม
ทำบุญให้ให้น้องให้น้องหายให้น้องฟื้นอะไรเงี้ย เรา คุณแม่ก็บนบนบนน้องว่าถ้าฟื้นเนี่ยเดี๋ยวจะบวชคือบวชโกนโกนหัวเลยทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งน้องเลยอะไรเงี้ย ซึ่งพอถึงวันที่รู้สึกว่ามันมัน มันรอไม่ได้แม่บอก ขอบวชบวชเลยแล้วกันโกนหัวเลยเพื่อส่งบุญให้น้อง เอ่อเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันมันจะหายได้ขนาดไหนจะรู้สึกตัวได้ขนาดไหนนะครับแต่ว่า ทุก ทุกอย่างเราเรายังมีความหวังยังมีหวังปาฏิหาริย์ตอนนี้หวังปาฏิหาริย์ถึงแม้จะริบหรี่ก็หวังว่า แค่น้องมันรับตอบสนองแค่มันรับรู้เราก็ดีใจแล้ว เนี่ย
มันต้องรอปาฏิหาริย์จริงๆค่ะตอนนี้
คุณหมอก็ก็ทำทุกทุกวิถีทางเนาะตอนนี้คือเราเราเรารู้คุณหมอแบบเต็มที่มาก เพราะเขารู้ว่า เรายังมีความหวังเรายังไม่หมดหวัง คุณหมอก็ไม่หมดหวังเหมือนกันพยายามทำทุกทุกวิถีทางคือ เขาจะประชุมกันทุกวันว่า วันนี้จะทำอะไรได้บ้างให้น้องให้น้องมีมีโอกาสที่จะจะจะฟื้นกลับมาได้อะไรเงี้ยครับ
ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมน้อง เราได้มีโอกาสบอกอะไรกับน้องไหม
บอกครับคุยบอกให้กลับมานะน้องให้กลับมาเพราะว่า มันมันมัน เราเรามันตัวติดกันมาตลอดตั้งแต่เด็ก เรามีแค่สองคนพี่น้องแล้วก็รู้ใจกันมาก รู้ใจกันแบบจะทำอะไรไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เป็นพระเอกคู่กันร้องเพลงคู่กันคือทำอะไรด้วยด้วยกันมาตลอดเนี่ยจนถึงวันที่น้องป่วยช่วงช่วงสามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งอ่ะ คือเราต้องทำหน้าที่ แต่ว่าก็พยายามทำให้ได้ให้ให้ดีที่สุดให้มันให้มันไม่รู้สึกว่า มันขาดอะไรไป ก็ ก็หวังแบบว่าคุยกับน้องว่า วิฟื้นมานะทุกคนให้กำลังใจทุกคนรักรักหนูมาก เขาบางทีเขาเขาเป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เขาเป็นนักร้องทำเพลงได้ไม่กี่เพลงหรอกก็เป็นนางเอกลิเกคู่กันบางคนก็ต้องต้องถามถึงก็ เอ่อก็ยังมีพี่ที่อยู่ประคองอยู่ข้างๆอยู่ตลอดเวลา เขาเองก็ไม่เคยท้อนะไม่เคยท้อคือแบบทำทุกอย่างในช่วงที่เขาป่วยเขายัง ไลฟ์ขายของ อันไหนที่มีรายได้เข้าเข้ามาหาครอบครัวเขาก็ทำเต็มที่อย่างเงี้ย คือเราเห็นความพยายามเราเห็นความตั้งใจของน้องอ่ะมัน และด้วยความที่เราเราเราอยู่ด้วยกันมาเราขาด เสาหลักคือพ่อไปแล้ว เหลือแค่นี้
คุณหมอบอกไหมคะว่าปาฏิหาริย์ที่เราอาจจะได้รับมันประมาณกี่
เอ่อ คือคุณหมอก็ก็ทำเต็มที่ครับไอ้ ไอ้ส่วนของปาฏิหาริย์เนี่ย อืมมันก็ต้องดูกันวันต่อวันแล้วล่ะมันก็ต้องดูว่า แต่อย่างน้อยอย่างน้อยผล ผลหัวใจดีขึ้น ค่าตับไตอะไรโอเคดีขึ้นเพียงแต่ว่า ตอนนี้น้อง ยังไม่สามารถหายใจได้ได้ตัวเองยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ แล้วก็ สมองก็ต้องรอดู คุณหมอบอกบางคนก็ยังยังเคยมีเคสที่แบบว่า สมองไม่รับรู้ไม่มีเวฟแล้วอะแต่ยังสามารถกลับคืนมาได้ แต่ตอนนี้สมองก็ยังบวมอยู่ยัง ยังต้องยังต้องดูกันเป็นวันต่อวัน
ที่คุณหมอบอกว่าโอกาสที่จะกลับคืนมาได้มันมีคนที่กลับคืนได้แล้ว
มีครับมีที่ว่ากลับมาได้เดินได้ในอาหารเป็นปกติดีแต่ว่าในในกรณี เคสเนี้ยก็ ก็ยังตอบอะไรไม่ได้หมอยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่า จะหายหรือจะดีขึ้นอะไรขนาดนั้น
ปกติแล้วน้องเป็นคนสุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างคะแข็งแรงหรือว่าเจ็บป่วย
เขาก็ไม่ไม่ไม่เจ็บป่วยอะไรไม่มีโรคประจำตัวน้องวิไม่มีโรคประจำตัวก็เป็นคน
หรือโรคประจำตัวอะไร
เด็กร่าเริงปกติ ไม่ค่อย ไม่ค่อยก็ป่วยก็ป่วยด้วยกันหมดอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันก็เป็นไข้หวัดเป็นอะไรเงี้ยเป็นหลักๆเป็นประมาณนั้น ที่ที่หนักสุดก็คงครั้งนี้ที่หนัก
เรียกว่าครั้งนี้คือตอนแรกน้องอาจจะคิดว่าเป็นแค่หวัดธรรมดาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะเหมือนไข้มีไข้ขึ้นขึ้นลงลง
มันมีไข้ ผมผมโทรหาน้องไม่รับสายก็บอก จนจนเขาโทรกลับมาบอกไม่ไหวนอนเป็นไข้ทั้งวัน คิดว่าเป็นไข้ทับฤดูเพราะรู้สึกว่าปวดท้องปวดท้องแต่ว่าบอกเมนก็ยังไม่มาหรอกเขาพูดกับพี่เลี้ยงเขาเมนยังไม่มาแต่ว่าปวดท้องเหมือนจะเป็นไข้ทับฤดูก็เข้าใจว่าแบบนั้น จนจนรู้จริงๆก็คือตอนเข้าโรงพยาบาลแล้วว่าเป็นไข้
ซึ่งตอนก็คือหกหกวัน
ใช่ใช่ประมาณเพราะรู้รู้มาเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณนี้ครับที่พอพอรู้สึกว่ามีเริ่มมีไข้มากขึ้น
ก็คือ ทุกคนระวังจากเรื่องที่มันคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับ ผมเองตอนที่ที่โรงพยาบาลนั้นบอกมาว่า เป็นเป็นไข้เลือดออกผมยัง ยังไม่ไม่เชื่อนะว่าแบบน้องจะเป็นไข้เลือดออกได้ยังไง แต่ว่าโอเคด้วยด้วยความที่เราทำงานมันมันมันก็เจอยุงเจออะไรมีหลายที่เยอะเหมือนกันแหละแต่ว่าก็ยังไม่คิดว่าเขาจะเป็นไข้เลือดออก เพราะเราเห็นอาการเขาปวดท้องแล้วนึกว่าเป็นไข้อย่างอื่นนึกว่าเป็นไข้หวัด ซึ่ง เอ่อ ก็เกล็ดเลือดจากจากแสนสี่เนี่ยในวันเดียวช่วงไม่กี่ชั่วโมงลดเหลือเจ็ดหมื่นเหลือแปดหมื่น เหลือสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย ก็เลยค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน
ไม่เคยเป็นไม่ได้ออกก่อน
ไม่เคยครับไม่เคยแต่ผมผมก็เคยเป็นเมื่อตอนเด็กๆคือรู้ว่าอาการมันตับโตมันจะมันจะแน่นมันจะแบบรู้สึกหายใจลำบากอะไรเงี้ยครับแต่แต่น้องไม่เคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อน
ไม่เคยเลยเป็นครั้งแรก
มีอาการแบบว่าเออเลือดออกตามผิวหนังอะไรที่เรา
ไม่มีเลย
แขนเป็นจ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยน้องน้องวิไม่มีไม่มีแขนแบบเป็นจ้ำหรือเลือดออกอะไรเลยก็คือปกติมากคือปกติมาก
ไม่รู้ว่ามันเป็นผลจากการฉีดยาสองเข็มด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกดนะคะใช่มันก็เลยไม่มีไม่มีอาการ
เราเราไม่รู้ว่ากดไปหรือเปล่า ทั้งฉีดยาทั้งกินยาส่วนใหญ่กินแต่ก็ส่วนใหญ่กินพาราส่วนใหญ่นะครับ
ใช่
ตอนนั้นก็คือ ที่คลินิกที่บอก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ไม่เข้าโรงพยาบาลเลย
ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลก็คือวันที่คืนวันที่ยี่สิบเก้าเลย
กำลังใจที่ส่งให้น้องทุกคนอาจจะช่วยมากๆที่อยากบอกอะไรกำลังใจเหล่านั้นบ้าง
ก็ ต้องบอกว่าครอบครัวเราครอบครัววงศ์เทวัญเราทั้ง ญาติน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนที่มาให้กำลังใจมาเฝ้ามาดูมาช่วยกันแบบส่งแรงใจเต็มที่ไม่มีใครที่ ที่หมดหวัง ไม่มีใครที่ท้อ ถึงแม้ว่า น้องจะยังไม่ตื่นมา อีกหลายวันน่ะไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยอีกกี่วันก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็ยังยังยังหวังพึ่งปาฏิหาริย์ด้วยหวังพึ่งคุณหมอด้วยควบคู่กันไปคือแบบ ทุกคนไม่มีท้อมีแสงเล็กน้อยตรงไหนที่มันพอที่จะไปได้ก็ไป ทำทุกอย่างกระทั่งแบบ แฟนๆหลายๆคนที่ ที่ส่งกำลังใจที่ไปทำบุญไปบวชพระ
จ้า
ไปไหนต่อไหนกันคือส่งกำลังใจมาให้น้องเราก็พยายามบอกน้องว่าทุกคนทำบุญให้ทุกคนส่งกำลังใจให้วินะหนูต้องสู้นะหนูต้องกลับมานะหนูต้อง ต้องตื่นมานะให้ให้ทุกคนอย่างน้อยให้ตื่นมาให้รับรู้ว่า ว่ากำลังใจจากพี่น้องญาติจากแฟนๆจากคนที่รู้ทั้งทั้งที่เป็นแฟนแล้วก็ที่ไม่ใช่เป็นแฟน ที่รู้จักจากข่าวที่รู้จักข่าวก็ส่งกำลังใจมาทุกคนอยากให้น้องได้ตื่นมาได้รับรู้ว่า เนี่ยกำลังใจเหล่านี้ที่ที่เขาส่งให้ให้เรานะ ให้วินะเขารักเขารักหนูนะหนูยังมีคนที่ที่รักมีคนที่ชื่นชมอยู่อีกมากมายอยากให้เขาตื่นมาได้รับรู้ตรงนี้ด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็แล้วก็ต้อง ขอบคุณขออนุญาตขอบคุณทาง ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ที่เนี้ยให้ ให้ได้มาแถลงข่าวให้ได้มาเจอเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับที่
ขอบคุณสื่อ
ก็ดูแลพวกเราอย่างดีนะครับดูแลพวกเราดีทั้งจิตใจทั้งดูแลน้องอย่างดีเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับที่
ขอบคุณพี่เต้นด้วยนะคะ
ที่ให้เกียรติแล้วก็ ส่งกำลังใจให้เรานะครับทุกๆที่เลยนะครับขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่เต้นขอบคุณพี่นกขอบคุณพี่ๆทุกสื่อนะครับขอบคุณมากที่วันนี้มาให้กำลังใจครับก็
พี่เต้นพี่เต้น
หวังว่ากำลังใจจากทุกๆคนที่ให้อ่ะมันจะทำส่งให้น้อง มีสติกลับคืนมาให้ได้เร็วที่สุดครับยังไงแล้วถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะจะ สื่อสารอาจจะทางช่องทางส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยครับให้ให้รับรู้กันด้วยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วินถ่ายรูปคู่กัน ตรงนี้
ซึ่งแบบ
กล้องกล้องนี้ก่อนนะครับ
คือคุณน้องน้องบีเข้าวันที่ยี่สิบเก้า
คืนวันที่ยี่สิบเก้าครับ
คืนที่ยี่สิบเก้าโรงพยาบาลเลย
ใช่ครับไม่ใช่โรงพยาบาลนี้ครับ
แล้วก็ย้ายมาโรงพยาบาลสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดใช่ครับใช่ครับ เรื่องงานก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมยังยังไม่สามารถที่จะทิ้งได้ครับ
ขออนุญาตมือถือนี้นะครับครับผมหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
กล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามครับ
เอานี้นะคะ
เมื่อกลับมาเรื่องป่วยที่
เสร็จแล้วฝั่งนี้นะคะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม กล้องนี้ต่อนะคะ
โรงพยาบาลแรกก็คือเอกชน
เอกชนครับ
ขอกล้องนี้หน่อย ผู้ผลิต
แล้วแล้วที่ไปฉีดยาที่คลินิกนั่นวันที่เท่าไหร่
เอ่อรู้สึกฉีดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ฉีดวันที่ยี่สิบหกแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือไข้สมทั้งวันเลยนอนทั้งวัน
ขอกล้องนี้
คุณนะคะ
ขออนุญาตนะครับ หนึ่งสองสาม เอาใหม่ ผมหนึ่งสองสามครับ ขออนุญาตดีจ้าครับผมไปตามนะครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณพี่มาก
พี่กุ้งครับทางนี้หน่อยนะครับหนึ่งสองสามครับรูปหนึ่งนะครับ